สวัสดีค่ะ
อ่าส่วัสดีสวัสดี
ปู ค่ะ ค่ะ มาตามแนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ซึ่งสองสามมือนั่นบ่ได้มาน้ำทีมงานค่ะหย่างานศพอยู่ค่ะ ปู่ ค่ะมื้อนี้ก็มีโอกาสก็เลยเดินทางมาตามหาแนวทางตัวเลขฝากตอน เอฟ ซี ค่ะ ปู่ ปู่มีแนวทางตัวใดฝากตอนเอฟ
เออเมื่อนั้นก็ไปเนาะไปแม่น้ำโขง
ซีบ่ค่ะ ค่ะ
ที่เดินทางไปคนหนักไปเอา ตัวดีนะดอกไม้สวรรค์
ค่ะ
ไปกับไปกับว่าท่านฮอดดอก ว่าท่านฮอด หมองที่จุดที่ไม้ที่ลงเนาะปูเพิ่นปูเถ่าเพิ่นหลดมาหา
ค่ะ
อยู่เทิงรถเลย
ค่ะ
เพิ่นเขามาเพิ่นกับมาเขา เขาล่างปูนี่ละ เพิ่นกับมา เพิ่นกับบ่ลงรถที่ไปจุดที่หมายแล้วเพิ่นกับบ่เลยลงรถ
ค่ะ
เพิ่นก็ให้ เจ้าหญิงผุนละอยู่แม่น้ำโขงผุนละมาเสื่อนลงก็เลยลงไป
ค่ะ
ที่ที่ว่างของเพิ่นเนาะว่างของ ปูเฒ่า ไปที่ว่างปูเฒ่า
ค่ะ
เพิ่นก็ดีใจร้ายไปเห็นลูกสาวเพิ่น
ค่ะ
ไปเห็นลูกสาวเพิ่นเนาะเจ้าหญิง อยู่แม่น้ำโขงผุนละเพิ่นนำหามา หลายศาสตร์แล้วหลายเส้นแล้วเพิ่นนำไปเพิ่นก็เลยไปเห็นว่าแต่เห็นลูกสาวของเพิ่น
ค่ะ
บ้านเพิ่นก็เลยว่า
ค่ะ
ทุกข์ยากหลายเนาะลูกสาวนี่
ค่ะ
ลำบากกากต่ำหลาย เกิดมาชาตินี้กะ โอ้เพิ่นเดียดตนเนาะเพิ่นก็
ค่ะ
ห้องไห้ใส่กันหันละ
ค่ะ
กับลูกสาวของเพิ่น บ้านเพิ่นก็เลยปล่อยดอกไม้สวรรค์ให้มาทุกข์มายากแท้
ค่ะ
เพิ่นก็เลยปล่อยดอกไม้สวรรค์ให้
กูคุณว่างแล้วก็ออกไปเขาไม่แล้ว
ดอกไม้สวรรค์หันเพิ่นก็ ปล่อยมาสามตัวเนาะ
ค่ะ
ข่อยข่อยเฮ็ดหยังจะข้าวตอนบ่ายสิออกไปบ่ให้ฟัง
เพิ่นปล่อยมา
ตอนบ่ายยังสิออกไป
เจ็ด ห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
เฮ็ดผ้ากวนอยู่นี่
ค่ะ
เลขสองตัวเนาะเพิ่นปล่อยมาสิบเจ็ดกับสิบแปด
สิบเจ็ดกับสิบแปด
เออก็เพิ่นก็ให้เท่านี้ล่ะดอกไม้สวรรค์เพิ่นว่าลูกเพิ่นทุกข์ยากหลาย
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เลยให้เอาไปซื้อเด้อว่าซั่นพอได้เฮ็ดได้สร้าง
ค่ะ
หาลังข้างน้ำปูน้ำยาเพิ่นว่านะ
ค่ะ
ก็ เพิ่นก็ ดีใจหลายเนาะปู่ก็ได้ เพิ่นก็ คุยกันกับลูกเพิ่นก็ ลูกเพิ่นก็ห้องไห้ใส่พุ่นละ
ค่ะ
ลูกเพิ่นน่ะเจ้าหญิง มันก็มีความ บานเนี่ยกับปู่ก็เลย ออกเนาะปู่เฒ่านะเพิ่นก็เลยออก
ค่ะ ค่ะ
ออกไปแล้วบานเนี่ยปู่ก็เลยเดินทางไป ไปที่หมวด ญาทับทิมไปเอางวดก่อนเนาะปู่บ่ได้ไปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ปู่บ่ได้ไปน้ำเพิ่นที่ไปที่ไปเอาอยู่ต้นไม้ใหญ่พุ่นละ เพิ่นก็ได้มา เจ็ดศูนย์เก้าเนาะงวดงวดที่แล้วมา
ค่ะอ๋อ
เจ็ดศูนย์เก้า
แม่นที่ญาทับทิมเขียนให้เนาะมื้อนั้นที่มาถ่ายทำอยู่วัดเนาะปู่เนาะ
แมน แมน
อืม ค่ะ
มาเนี่ยปู่ก็เลยไปไปน้ำงวดนี่ปู่ก็เลยไปน้ำ
ค่ะ
อ่ากา เพิ่นก็มาหาญาทับทิมครับ เจ้าหญิงหั่นละ
ค่ะ
ปู่ก็บ่ได้เขาส่งดอก
ค่ะ
ปู่นั่งเอา
ค่ะ
อ่าดอกไม้สวรรค์น่ะปู่ก็เลยนั่งเอา
คอยก็จะออกไปอยู่ข่อยข้าข่อยว่าสิตอนบ่ายข่อยยังสิไปแม่ปู่
นั่งเอาแล้ว
ข้าเฮ็ดอันนี้ให้มันได้จักหน่อยก่อน
ปู่เห็นตัวเลขเนาะเพิ่นไหลมาเนาะ
ค่ะ
ไหลมาได้ไล่ไล่ไล่มาเพิ่นก็ไม่หยุด ไม่หยุดอยู่แล้วมีเลขอยู่หกตัว
ค่ะ อื
ตัวเลขนะ
ม ค่ะ
มีอยู่หนึ่ง ศูนย์ แต่ว่ามันอยู่ห่างกันเด้
ค่ะ
เลขเลขภายในหกตัวนี่บ่บ่อยู่ติดกัน
อืม อ๋อบ่อยู่ติดกัน
แม่น
ค่ะ
หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้าเจ็ดเก้า นี่ละเลขเลขภายในหกตัวนี่
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่ทีกัน
อืม
อยู่ห่างๆกัน
อยู่ห่างๆกัน
แม่น
ค่ะ
ปูก็เลยว่าเลขภายในหกตัวนี่ ปูว่ามันสิมาสี่ตัว
อืม
ภายในหกตัว
ค่ะ
เลขภายในภายในหกตัวนี่บางเที่ยเพิ่นก็สิให้หกตัวก็บ่จักรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ เนาะเป็นไปได้เด้อปู่
<laughs> เออหกตัวเนาะ
ค่ะ
เออบานเนี่ยปูก็เริ่มมาจับเอา
ค่ะ
อ่า จับเอาเป็น ห้า เก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด
แม่นปูมาจับใส่ เอ่อจับที่เลขหกตัวนี่ละออกไปใส่
ค่ะ ตัดออกเนาะปู่เนาะ
แม่น บ้านนี้ก็ตัวหนึ่งหันเนาะเพิ่นก็มาให้อีก แต่ปูนี่ละจับออกที่ออกไปใส่นี่ ก็มันก็มาเข้ากันกับเลขปูเฒ่าให้
ค่ะ
นะที่ให้อยู่หม่องที่ไปที่แรก
อืมค่ะ
มาให้ตัวนี้ เจ็ดห้าเก้า
โอ้ ซึ่งมันเป็นตัวเลขตัวเดียวกัน แต่มันซับหมองอยู่นะปูเนาะ
มันมันสับหม่องกันอยู่
อืม ค่ะ
เลขล่างก็มาให้เจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดนั่นแหละแปดหนึ่ง
ค่ะ อืม ซึ่งมันเป็นเลขตัวเดียวกันกลับเอาเนาะปูเนาะ
เลขเลขตัวเดียวกัน
ค่ะ อื
นี่ล่ะมันมันก็
ม
มันคือจังมาเข้ากันกับเลขปูเฒ่าให้กับไปเอาอยู่ต้นไม้
ค่ะ
แต่ว่าตัวหนึ่งหันกะ ที่มันบ่บ่มาเนาะปูปูจับให้เนาะซุ่มซุ่มเลขตัวนี้ที่หนึ่งกับศูนย์เนาะมันมันบ่ไปเข้ากัน
ค่ะ ค่ะ
ปูก็เลย ดึง ดึงแปดมาเข้าหนึ่ง
อืม
นะเพราะเพราะว่า
ดึงแปดมาใส่แทน
มาใส่แท้
ค่ะ
เพราะว่าปูนี่ย่านย่านศูนย์บ่มา
ค่ะ
ย่านศูนย์บ่มา
วูก็เลยเอาแปดมาใส่แทนศูนย์
แม่น
อืม ค่ะ ก็เลยเป็นแปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
หนึ่งแปดนะปูเนาะ
กับ เจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
บานนี้ตัวตัวหนึ่งเนาะเอาเอาเพิ่มเข้าไป สามห้า
สามห้า
แม่นเพราะว่าเลขมันก็อยู่ภายใน
อ๋อ มันมันมันอยู่ในหกประตูวินหกประตูนี่เนาะปูเนาะ
หกตัว แม่น
ค่ะ
อยู่ในหกประตู
เลขก็บ่หลายตัวดอกปูแต่ว่าเพียงแต่ว่าสับไปสับมาเลยเบิ่งคือหลายตัวเนาะ
แม่นให้ให้ให้ซับกันเอาเลขภายในหกตัวหัน
ค่ะ
เพิ่นว่าเนาะ ปูเพิ่นว่ามันสิมาภายในสี่ตัว
อืม
เลขหกตัวหัน นี่ล่ะปูก็เลยนั่น กะมันกะบ่ทันแน่นอนเนาะ
ค่ะ
ถ้าเบิ่งโค้งสุดท้าย
ค่ะเบิ่งโค้งสุดท้ายอีกเทื่อหนึ่งเนาะปูเนาะ
เออมันมันสิมาปูสิจับให้ให้หน่อยโตกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
ปูกะสิ จับให้หน่อยโต
แต่สำหรับเลขปูมือนี่อ่า ปูมักตัวไหนที่สุดค่ะ อยู่ในนี้
มักเลขสามตัวก็ให้ห้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ด
ค่ะ ห้าเก้าเจ็ดเนาะ
นะ แมน เลขสามตัว
ค่ะ
แต่ว่าปูกับมักอยู่ดอกห้าเจ็ดเนาะถ้าปูกับว่าได้ลงใส่ดอก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันก็อยู่ในภายในหกตัวอยู่
มันอยู่ในนี่แล้วเนาะปูเนาะ
แมน
ปีนกลับไปกลับมาก็มีหาเจ็ดเจ็ดหาเนาะปูเนาะ
เออ แมน ปูมัก เพราะว่าปูไปทำพิธีเนาะ ขี้เกียมเออปูที่เราให้ฟังเนาะ ก็ปูที่มากันเกียรหาเนาะ
ค่ะ
ปู่
ขี้เกียม
ก็ว่าอยู่เว้านำเพิ่นติปู่จั่งไปก็ได้ตัวปู่
โอ้ยมันบ่นี่ดอกกะให้แม่ทับทิมโอนเข้าแม่ทับทิม
ไปเฮ็ดเวียกเนาะไปเฮ็ดงานอยู่
ค่ะ
นั่น
เออปูกับแบมืออยู่จังซี่
ค่ะ
เออขี้เกียมใจว่ามาแตาใสตกลงมามาใส่อ่องมือพอดี
อื ม โอ
ปูก็เลยกำเอา
้ ค่ะ
กำเอาแล้วบานนี้ก็เลยแบมือไปให้เจ้าภาพที่ที่ไปเฮ็ดเวียกให้
อ๋อค่ะ
เอาว่าซั่นนี่ ตัวดีว่าซั่นกับปล่อยออกไปยังที่เพิ่นก็บ่หนี
ค่ะ อืม
ขี้เกียมตัวใหญ่เด้
ค่ะ
เนี่ยตัวทอห่วยพี่แล้วขาวจุนพูน
อืมค่ะ
นี่ละเพิ่นมาให้ปล่อยดอกไม้สวรรค์เอาให้พากันตีเอาเด้อว่าซั่น
ค่ะ
สิตีเป็นตัวใด
ค่ะ
อ่าบ้านก็ว่าจังซั่นแล้วว่าจังซั่นแล้วเพิ่นก็เลียนไป
อื
ไปขึ้นหลังแม่นม
ม ค่ะ
อ่า นี่ละสิตีเอาตัวใดขี้เกียมนะ
ค่ะ ขี้เกียม
อ่า
มันก็สิบ่เข้าของปูบ่ค่ะนี่
อ่ากะกับมือนี่มัน
ขี้เกียมนี่ภาษาภาษาไทยก็เอิ้นจิ้งจกเนาะเนาะพ่อเนาะ
เออจิ้งจกอ่าจิ้งจก
ค่ะ
เออมือมือนี่ก็สิเป็นหาเนาะ
ค่ะ
เออ กำนี่มันสิเป็นอีหยังมันสิเป็นศูนย์แต่นี่นะ
<laughs> กำสิบ่เก่าบ่พอ
เออเออแต่ว่าขี้เกียมนี่มันเป็นเจ็ดอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่า แต่ว่ามือนี่ก็ตีเป็นหา
ค่ะ
อ่าแต่ว่ากำนี่มันสิเป็นศูนย์แต่เนี่ยเดี๋ยวนี้ปูปูก็มาคิดอยู่
<laughs>
นี่สิเป็น ศูนย์หนึ่งเจ็ดไปสันเนี่ย
ค่ะ
อ่านี่สิเป็นศูนย์หนึ่งเจ็ดนี่เจ็ดหนึ่งศูนย์ไปสันเนี่ยเดี๋ยวนี้
เอาเอาเอาใส่อีกจักตัวหนึ่งเนาะปูเนาะศูนย์หนึ่งเจ็ดเนาะปูเนาะ
อ่า งาน นี่ละก็มันนี่เพิ่นกับมาเตียว มือก็เป็นห้าขี้เกียจก็เป็นเจ็ดเพิ่นก็เลยตี เจ็ดห้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าปูก็มักอยู่เจ็ดห้า
ค่ะ
มันมันก็ ทำนายขี้เกียจแหละแต่ว่าเพิ่นตกลงมาแต่ใสมาเขาอ่องมือพอดี
ค่ะ
อืม ปูก็มีเท่านี้ละ
ค่ะสำหรับแนวทางของปูกับบ่หลายตัวดอกพี่น้อง
อ่า อ่า
เอฟ ซี ค่ะเขียนไปเขียนมามันเลยส่งเบิ่งหลายซื่อๆค่ะ
อ่าภายใน ภายในหกตัวหั่นละจับใส่กันเอา
ค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องค่ะซึ่งปูเน้นให้ที่ห้าเก้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ
ปูกับมีละ
ค่ะ
พ่อได้เฮ็ดได้สร้าง
ค่ะ
ถ้ามันเขาซอยเหลือกันที่หอละข้างนี่ละกำลังเป็นเสาซากลากอยู่
ค่ะ
มันได้
ค่ะ
ถ้าเขาสามตัวนี่ก็สิไข่อยู่ดอกเนาะ
ค่ะสาธุให้เขาเนาะปูเนาะจากสามตัวจังๆจังงวดเนาะค่ะ
อ่า เนี่ยมันก็เข้ามาหลายงวดอยู่เนาะสามตัวก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ เอาเบอร์โทรปูแปะลงใต้คลิปอีกดู
เออเอาเบอร์โทรใส่น้ำแน่
เบอร์โทรปูเบอร์ยังก่อนค่ะ
เยอะ
ศูนย์เก้าสามบ่ปู
เออศูนย์
คำใครคำข้าหนูก็จำบ่ได้
เขียนไว้อยู่ว่าดีนั่นหรอก ศูนย์เก้าสามสี่เจ็ดเก้า
ศูนย์เก้าสามสี่เจ็ดเก้า
หนึ่งศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์แปดสอง เอาก็ชัดเจนเนาะสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อปูหลังส่งชายหน่อยมือนี้เนาะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายแอดมินจิมาตามให้ เอฟซี
เออแล้วคงสุดท้ายนั่นเดียวปูที่เด่นให้รถละไป
อีกรอบหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง เอฟซีเด้อ ค่ะ
เพราะว่างวดนี้มันก็หลายตัวอยู่
ค่ะ
ให้ปูได้อีกก้อนปูที่เน้นให้รวด
ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สิขอขอบคุณปูหลาย ๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางฝากตอน
อ่า
เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะปูเนาะค่ะขอบคุณค่ะปู
เอออ้าวให้โชคดีให้มันมันบัดนี้เด้อสาธุ
ค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ